ครับสวัสดีครับ
ดีใจนะคะ
ก็ต้องวันนี้ใช่ไหม
อืม
จะได้เห็นวันนี้ใช่ไหม
วันนี้ค่ะพรุ่งนี้ได้เห็นอีกหรือเปล่าคะ
เออร้อนไปเปล่า
<laughs>
เฮ้ยวันนี้แดดออกไหม
อืมตกนะ
ฝนตกเหรอเอ๊ะทำไมมันร้อนๆนะ
อืม เอาพี่ร้อนเหรอ
ตลาดหุ้น
ชุ่มฉ่ำชื่นใจกันหมดนะคะ
คือตลาดหุ้นพอมันถึงคือเราเนี่ยแนะนำให้ซื้อมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะฮะ
ค่ะ
ก็ซื้อหุ้นกับพลังงานนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีมีก่อสร้างด้วยนะฮะ
ค่ะ
คือวันนี้เราไม่คิดซื้อแล้วนะ
ไม่คิดซื้อ
เราไม่คิดซื้อหุ้นแล้วนะ
วันนี้คิดแบบไหนคะ
เราคิดว่าเราจะขายหุ้นยังไง
เมื่อไหร่ตอนไหนคะ
เราเริ่มคิดตั้งแต่ตอนเนี้ย
เอาวันนี้ไหม
เราเริ่มคิดเนี่ยเราก็จะตัวนี้วางขายทยอยขายไหมนะฮะ
ค่ะ
ปตทเนี่ยผ่านมาละ break break trend มาละ
ฮะ ไม่ได้ดูเลย
สามร้อยสามสิบไปสามสี่สองจะขายยังไงดี
จะเอาเท่าไหร่ปตทถืออยู่
เอออย่างเงี้ยคือคือมันต้องไปสามสี่สามสี่สองไงนะฮะ
อ๋อโอเคจดไว้
แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราจะวางแผนขายยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
คือเราไม่มีเราไม่วางแผนซื้อละอย่างเมื่อเช้าเราแนะนำให้ซื้อหุ้นสามตัวนะฮะก็เป็น Land House AP นะครับ
ค่ะ อ่ะตัวไหน แอล เอช เอ พีค่ะ
อ่าใช่เพราะว่ามันมันมีมันมีโดจิมันให้ซื้อนะครับ
โอ้เหรอ
ใครซื้อไปวันนี้ก็เมื่อเช้าก็เก้าสี่ศูนย์ก็วันนี้ก็ขายได้เลยเก้าแปดศูนย์นะฮะ
ค่ะแล้ววันนี้ยังซื้อได้ไหมคะ Land and House
คือคือถ้าตามเทคนิคในในในตัว ระยะกลางหน่อยนะครับ
ค่ะ
มันก็ซื้อซื้อได้นะฮะ
ค่ะ
คือหุ้นตัวนี้เราสังเกตว่ามันจะเร็วมากนะครับ
ค่ะ
อ่าบางคนถามว่าทำไมทำไม เคแบงค์ ลง
อืม เคแบงค์ มันแตะไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> ทำไมลงทำไมอีตันไทยลงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
คือก็จะถามนะไม่ต้องไปสนใจหรอกนะครับ
ค่ะ
คือมันมั่ว
ค่ะ
คือเราอาจจะมีคนบางคนที่เขาเป็น underwrite หุ้นวันนี้ที่เข้านะฮะ แล้วก็เข้าไปแล้วเสร็จแล้วก็ยืน
อืม
high ไม่ได้ก็ลงมาใช่ไหมเขาก็จะขายหุ้นพวกนี้ออกมาก็ได้นะฮะ
ค่ะ อ๋อมารับไอ้รับหุ้นตัวใหม่
คือมันเป็นเก็งกำไรฮะมันเป็นเก็งกำไร
<laughs> มารับหุ้นตัวใหม่กัน
คือคือระหว่างวันเนี่ยมันตอนแต่ตอนปิดตลาดมันต้องเอาตังค์จ่ายไงใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ
เห็นเห็น
เพราะฉะนั้นอย่าไปสงสัยนะฮะว่าทำไมหุ้นตัวนี้มันถึงลงอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อเจ้าเจ้าทั้งหลายเขาแวะไปเอาตัวตัวนั้นเก็บไว้
อ่าเจ้าอาจจะมีเคแบงก์ เอส ซีบี มีไออีตันไทยนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คือขายมาที่ไปโปะไอ้ที่ไปดึงไอ้ตัวตัวนั้นขึ้นสูงอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
คืออย่าไปสงสัยนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็ก็สรุปว่ายังยังเป็นขึ้นอยู่นะครับจนเห็นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่
ค่ะ
overheat อะไรในเชิงของ volume ก็อยู่ประมาณสักสี่หมื่นใช่ไหม
ฮะ
สี่หมื่นนี่ยังยังถือว่ายังเป็นเขาเรียก super bullish นะฮะ
โอ้เหรอ
อ่าเรียก super bullish
super bullish นะซูเปอร์
นะครับ อ่าคือมันมี bullish เนี่ย volume volume สักประมาณสามหมื่นเนี่ย
แล้วบูไปถึง
bullish ก็ขึ้นแบบดองแดงดองแดงนะฮะแปลว่ากระทิงนะฮะแต่ super bullish ก็กระทิงตัวใหญ่
จริงเหรอ
เพราะวันนั้นที่มันเข้ามาวันที่สามสิบพฤศจิกาไอ้ไอ้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันล้านวันนั้นน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละมันเป็นวันบอกนะฮะ
อ๋อ
นี่นี่เราเรียนเทคนิคไปฮะ
อืม ค่ะเชิญค่ะ
วันนั้นน่ะมันบอกไงบอกว่าไอ้เนี่ยกระทิงมันตัวใหญ่เพราะมันซื้อวันเดียวเจ็ดหมื่น
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยมันก็เลยขึ้นมาเพราะแล้วสภาพมันก็เป็นกระทิงเลย
ค่ะ
เราเห็นว่ากลุ่มปตทเนี่ยดูอ่อนแอ จี ซี ไปบดมันเห็นไหมฮะ
ค่ะ
แต่ จี ที จริงๆมัน break มัน break weekly chart มาเป็น trend line downtrend line เนี่ยมันตั้งแต่หกสิบสาม ห้าสิบนะฮะ
เมื่อวานมันวูบไปหกสิบสี่สองห้านะ
อ่าแล้วมันก็ดึงกลับขึ้นมาเลยไง
อ้าวแล้วดึงมาที่หกสิบหกสองห้า
คือมันโหดไงตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าเราต้องเลือกหุ้นให้ตรงกับจริตเรา
ค่ะ
อันนี้เราวางแผนขายอย่าง
อ๋อ
จี ซี เนี่ยเมื่อมันเป็นหุ้นที่เวลามันจะกลับขาลงเนี่ยเราจะเห็นว่า
ค่ะ
ลงปั๊บเนี่ยเราจะทำใจยากมาก
ค่ะ
ที่จะขายมันอ่ะเพราะว่ามันจะลงปุ๊บสองบาท
ค่ะ
เออเพราะนั้นเราก็ต้องวางแผนขายไงครับทยอยขาย
ค่ะ
เราวางแผนขายไง
ค่ะ
พอมันทำ new high จี ซี ทำ new high ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วางแผนขายวันนี้ขายไป สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะขึ้นไปอีกลดขาย
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยทำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจะไปขายกับมันไม้เดียวไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเป็นหุ้นธนาคารเนี่ยเราอาจจะวางแผนขายไม้เดียว
อ๋อทยอยขาย
นะครับเราอาจจะวางวาง
ไม่ไม่จี ซี พี่ จี ซี วางวางแผนขายแบบไหนคะ จี ซี
คือแบ่งขาย
เอาแบ่งขายนะคะ
แบ่งขายก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
เราจบ
สูง สูงสุดของมันราคาเท่าไหร่คะ
ก็แล้วแต่เราวางไปเรื่อย
อ๋อค่ะ
ทุกๆทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันขึ้นเราวางไปก็ได้
ห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเหรอ
อ่าแต่ไม่ว่าเราจะมีอยู่เท่าไหร่ถ้าวันไหนมันเป็นแท่งแดงเราจะขายหมด นะวางแผนแบบเนี้ยนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะตลาดหุ้นต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นการเก็งกำไรแล้ว
อืม
ตอนนี้มันเก็งกำไรได้ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะพี่
เช้าเข้ามาเนี่ยซื้อปุ๊บเนี่ยแลนด์เฮาส์บ่ายขายได้เนี่ย
อืม
คือสภาพตลาดแบบนี้มันบอกว่าตลาดมันไม่มีเสถียรภาพหรอก
ค่ะ
นะครับมันไม่เหมือนตอนที่ไต่ขึ้นมาแล้วนะฮะ
อืมอืม
คือเขาเรียกอีลุงตุงนางอะนะฮะใครจะเป็นไม้สุดท้ายอะ แต่ถ้าเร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 าไม่อยากไปยุ่งกับหุ้นพวกที่เทรดแรงๆใช่ไหม
ค่ะ
บี จี เอส นะฮะค่อยๆขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวช้ำนะฮะ
อืม
ค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาเลือกหุ้นให้เหมาะกับเรานะฮะ ทำนองเนี้ย
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะแหมนี่ลูกค้าพี่นิพนธ์ดีด้ากันใหญ่เลยฉลองกันตรึมเลยนะเนี่ย
คือเราบอกแล้วครับว่าต้องเป็นหุ้นใหญ่นะฮะโดยหุ้นใหญ่มันก็ขึ้นมาจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เราเน้นก็คือแบงก์ใหญ่สามตัวนะครับ แล้วก็คือใช่นะครับคือคือจะบอกได้เป็นช่วงๆนะครับ
อืม
แค่นั้นเองนะจังหวะนี้คือจังหวะจังหวะจังหวะง่ายคือคือเอเชียเป็นใหญ่นะฮะเทมาเซกเป็นใหญ่เนี่ยเทมาเซกเป็นเป็นนักลงทุนที่รายใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเทมาเซกค่ะ
แต่เงินไม่ใช่เงินของเทมาเซกนะครับเงินเนี่ยมาจากอเมริกา
อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าเทมาเซกเป็นลูกน้องอเมริกาอีกทีหรือเปล่านะ
อืม
สลับซับซ้อนนะครับ
ค่ะอืม
อย่าไปรู้มากเลยแล้วกัน
เออรู้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่สนใจหรอก
เพราะว่าเงินมาหุ้นขึ้น หุ้นขึ้นเราต้องการส่วนต่างของกำไร
ค่ะ
เราอย่าไปฝันเรื่องโปรเจกต์อะไรที่เขาโยนเข้ามาในตลาดเป็นข่าวให้เราให้เราให้เราเพ้อฝันน่ะ
ค่ะ อืม
นะครับ มันไม่มีหรอกที่ผมพูดมาตั้งแต่เทปเมื่อสัปดาห์ก่อนบอกว่าเวลาเงินมันเข้ามาแล้วเนี่ยนะมันเข้ามาได้แล้วเนี่ยนะอย่าไปหาเหตุผลการขึ้นของหุ้นนะครับ
อืม
แต่ถ้าอยากรู้ว่าหุ้นจะขึ้นเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็มีคนอธิบายใช่ไหม
อ่ะ
อเมริกาเขาประชุม เอฟ โอ ซี ซี ออกมาแบบนี้มันเลยดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะอ่าอ่า
แต่แปลกดีประเทศเดียว
ค่ะ
แปลกไหม
อืม
ประเทศอื่นไม่ดีดีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวนะฮะ
ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็อย่าไปฟังข่าวนะฮะเราดูเทคนิคเอาแล้วก็
ค่ะ
เราป้องกันความเสี่ยงโดยการที่เราดูหุ้นที่มันมีพื้นฐานที่เหมาะกับเรานะฮะ
ค่ะ
หุ้นหวือหวานะที่ที่เราเล่นวอลเลนเล่นอะไรถ้าเราเราไม่อย่างเมื่อเช้ามีลูกค้าคนเปิดมาซื้อเลยบิวตี้ งามเลยสิบเก้าบาทแล้วนี่มันหลุดลงมาแล้วเนี่ยมันขาดทุนทิ้งแล้วขาดทุนขนาดนี้นะครับ
สิบเก้าบาท ค่ะ
วันจะไปแก้ไขเนี่ยต้องใช้เงินสองเท่ามาแก้
โอ้
แล้วต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะ
โอ้ยตายตาย
สิบเก้าบาทตอนนี้สิบหกบาทนี่มันขาดทุนเยอะนะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ
อืม
คืออย่าไปอย่าไป อย่าไปทำเป็นแบบการพนันนะ
ค่ะค่ะพี่
อย่างน้อยเนี่ยหุ้นหุ้นแม้กระทั่งหุ้นเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยเราจึงต้องดูแลนเฮาวันนี้ก่อนจะซื้อครึ่งชั่วโมงเลย
ค่ะค่ะพี่
นะครับไอ้นี่หุ้นมันไม่เคยเข้าตลาดไม่รู้ว่า
อืม
หัวนอนปลายเท้าเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หวือหวายังไงเรายังไม่รู้
อืม
รู้นิสัยมันเลยนะฮะ
อืม
เราก็ซื้อสิบเก้าบาทอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อย่างนี้อย่าทำนะฮะ
ดูนิดหนึ่งนะคะว่าเขา ceiling กันหรือยังคะราคา
ใช่
<laughs> เดี๋ยวนี้ ceiling กันหมดทุกตัว
ต้องดู underwrite ก่อน underwrite เป็นยังไงนะฮะหรือหุ้นบางตัวนะอย่างอนันต์เนี่ยก็ต้องไปดูก่อนว่าเฮ้ยข้อมูลของเขาเนี่ยเวลาเขา
ค่ะค่ะ
underwrite หุ้นเนี่ยข้อมูลเขาเปิดเผยน้อยมากนะ
ค่ะค่ะ
แล้วเร็วมากอ่ะเรามีเวลาดูดูอ่าข้อมูลที่เขาอยู่ในหนังสือชี้ชวนนะซึ่งเขาจะทำมาเล่มหนามากนะ
ค่ะ
บางทีเป็นสามร้อยหน้าเลยเราเราแต่เรามีเวลาดูแค่สิบนาทีเพื่อที่จะบอกว่าจะจองหรือไม่จอง
อ๋อ
สุดท้ายข้อมูลออกมาปรากฏว่าบริษัทขาดทุนมโหฬาร
ค่ะ
นะครับแต่กระบวนการเข้าตลาดหุ้นถูกต้องตามกฎกลตทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
อนันต์ก็มีคนเสียหายไป
อืม
นะฮะ
อืม เอฟเอ
ก็
บัวหลวงมั้ง underwrite
คือเอฟ เอ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะเขาก็ทำตามกฎกลตนะ
อ๋อฮะ อ๋อกฎทำตามกฎนะคะ
เออเขาทำตามกฎเพียงแต่ว่าไอ้กระบวนการไอ้ปิดปิดบังข้อมูลหรือเปิดเผยข้อมูลผมไม่ทราบนะ
อืม ค่ะ
คือคือก่อน underwrite หุ้นเนี่ยนะโอ้โหเคี่ยวเข้มกันมากเรื่องข้อมูลของบริษัทเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือห้าม underwrite ห้ามผู้ศึกษาการเงินเปิดเผยเลย
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่ามันเปิดเผยไม่ได้ยังไงมันน่าจะเปิดเผยได้เพราะว่าอะไรคนเขายังไม่ได้ซื้อหุ้นน่ะ
ค่ะ
ก็เปิดได้แต่ห้ามเปิดนะ
ค่ะ
จริงๆมันต้องเปิดนะว่าบริษัทนี้เป็นยังไงเป็นยังไงนะครับข้อมูลทางการเงินเป็นยังไงมันต้องเปิด
ค่ะ
เขาปิดนะครับก็ห้ามเปิดให้ทุกคนรู้พร้อมกัน
ค่ะ
ก่อนก่อนเซ็นใบจองห้านาทีอ่ะ
อ๋อค่ะ
นี่อ่านได้ไงอ่ะใครจะไปรู้ล่ะ
ค่ะ อ่ะ
กระบวนการพวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องแก้ใหม่
อ่ะ มาอิตาเลียนย่อซื้อได้ไหมคะ
ย่อไม่หลุดสี่หนึ่งสี่ก็เป็นซื้อ
สี่หนึ่งสี่ไม่หลุด
ครับ
ซื้อนะคะไอทีดี
สี่หนึ่งสี่ครับ ครับ
ค่ะ
ซื้อก็ต้องต้องเริ่มซื้อน้อยลงนะฮะเพราะว่าเวลาตลาดหุ้นเขาลงกันนะอิตาเลียนมันก็ลงนะครับ
ตอนนี้ อืม ค่ะ เอาหุ้นมันขึ้นอยู่นะพี่
ครับมัน ใช่ใช่ คือมันขึ้นอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เวลาเขาลงมันก็ลงไงแต่หุ้นอิตาเลียนอ่ะมันมันไม่ได้ไม่ใช่หุ้นเหมือนหุ้น
ค่ะค่ะ
บี จี เอส นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันเล่นค่อนข้างที่จะโหดนะผมบอกให้นะฮะ
อืมค่ะ
คือเราก็เห็นภาพมันมาแล้ว
อืม
มันเล่นค่อนข้างโหด
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราเรามันลงไปคราวก่อนสามเราซื้อสามแปดศูนย์เราถือเนี่ยเราถือได้
ค่ะ อืม
เราถือเราก็ถือไปนะฮะแต่ถ้าเราจะเก็งกำไรขึ้นมาเมื่อเช้าปุ๊บไม่ทำหายขาย
อืม ค่ะ
ลงมาตรงนี้ซื้อกลับลงไปอีกถอยซื้ออีกนะฮะต้องต้องเล่นกับมันหุ้นแต่ละตัวจะมีมีนิสัยไม่เหมือนกัน
ค่ะ นิสัยไม่เหมือนกันค่ะอ่ะปอ
ใช่คราวนี้เราบางทีเราช้าเราก็เล่นกับมันลำบากนะฮะ
ค่ะ แล้ว ซี พี เอฟ ที่ขึ้นมาระเบิดระเบ้อวันนี้ สามสิบสี่สองห้า
ก็อาจจะขึ้นไปปิดแก็ปหรือเปล่าเพราะว่าวัน วันอ่าวันที่เปิด gap
ตกหนักฮะ
เปิด gap นะฮะ ซี พี เอฟ นะครับ
ค่ะ
เขาเปิด gap ซื้อประกันวันนั้นน่ะจำได้ไหมฮะ
อ๋อค่ะค่ะใช่หลุดรึดลงมาเกือบสามสิบบาทอืม
อ่าถึงหลุดสามสิบหกลงมาเนี่ย เปิดเปิด gap ไปขายไปซื้อบริษัทประกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยนะฮะ ลงมาเนี่ย gap นั้นเปิดไว้นะครับที่อ่า
สามสิบ
อ่า gap เปิดไว้เลยที่สามสิบห้าบาทนะฮะเพราะนั้นเนี่ยโดยหลักก็คือว่าพอมันปิดสามสิบห้าบาทแล้วเนี่ยมันจะย่อก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะอ๋อก็ถ้าคนมีถือครองไว้ต้นทุนที่สามสิบสองก็ขายได้ไหมคะสามห้า
แต่ ใช่ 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 คือคือมันหลักมันบอกว่าถ้ามันปิดแล้วมันลงแล้วมันจะขึ้นต่อนะฮะคราวนี้พอประมาณสามสิบห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสามสี่เจ็ดห้าเราอาจจะขาย
สามสี่เจ็ดห้าขาย
นะครับถ้ามันจะผ่านเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมันจะแค่สามสี่เจ็ดห้ามันจะไม่ข้อสามห้า
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราก็ขายสามสี่เจ็ดห้านะครับ
ค่ะ
มันเป็นการเสี่ยงนะครับหลังจากนั้นพอมันลงนะครับลงมาเราก็ค่อยซื้อกลับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันมันเขี่ยสามสี่เจ็ดห้าเราไปแล้วมันไปสามห้า สามห้าห้าสิบนะครับ
ค่ะ
มันลง
อืม ค่ะ
มันห้ามปิดฮะ
ห้ามปิด
มันห้ามปิดครั้งแรกมันต้องปิดครั้งที่สอง
ค่ะอ๋อค่ะ
เราก็ดูเนี่ยถ้าเรามีความรู้เทคนิคแค่นี้ในแค่แกลบที่เปิดวันนั้นเนี่ยมันมีสองสองอย่างเกิดขึ้นแค่ยี่สิบห้าตังค์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าขึ้นแค่สามสี่เจ็ดห้าแล้วลงนะฮะคราวนี้จะขึ้นไปแล้วจะไปทำนิวไฮเหนือสามเจ็ด
ค่ะ
แต่ถ้าขึ้นนะนะเราเห็นสามหกนะ ครั้งแรกเลยนะแสดงว่าลงเลย
ค่ะพี่
เออแค่นี้ง่ายๆก็เนี่ยความรู้
อืมอ่ะท่าน อืม
อันนี้ความรู้นะ
ความรู้ค่ะ
เออความรู้ดีกว่าแนวรับแนวต้านเยอะใช่ไหม
<laughs> อ่าค่ะค่ะค่ะ
อ่ะก็ลองตามดูว่าจริงไหม
อ่าฮะค่ะ
นะครับอันนี้เจ้าเขาฟังเราเขาก็ต้องเริ่มเฮ้ยเอาไงดีวะมึงเสือกรู้ทันกูหมด
แหมพี่นิดหน่อยเองเรามีเงินไปถุงถังเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน
ใช่ คือสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไปพลาดตรงไหนรู้ไหมครับ
ค่ะค่ะ
โลภ
อยากได้ตังค์เพิ่มอ่ะ
ถูกก็ว่ายิ่งเรายิ่งอยากได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะหาวิธีการกระบวนการที่จะทำให้เราได้มาก
ค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะไอ้นั่นคือกระบวนการของการที่ขาดทุนในตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะพี่คะถามอีกสองตัวคือปตท จี ซี พี่บอกว่าให้ทยอยขายราคาเท่าไหร่ไม่รู้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่งวด
ก็มันเริ่มทำนิวไฮใช่ไหมครับตอนนี้มันทำนิวไฮแล้วหกเจ็ดห้าสิบเนี่ย
ค่ะ หกเจ็ดห้าสิบ นิวไฮ
แล้วก็ขายไปสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
นะฮะเพราะเป้าหมายเนี่ยมันเจ็ดสิบเจ็ดสาม
เจ็ดสิบเจ็ดสามค่ะ
อ่าใช่ก็ที่บอกว่าถ้ามันผ่านหกหกห้าเจ็ดห้าหกห้าห้าสิบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าปิดหกห้าเจ็ดห้ามันจะเห็นเจ็ดสิบ
ค่ะ
นะครับทางเทคนิคบอกอย่างนั้นนะครับ
แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่วิ่งตามตุบตับตุบตับมาคือ ไอ วี แอล ค่ะ
ไอ วี แอล มันเป็นขาลงนะมันคนละขาเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ไอ วี แอล เนี่ยมันมันมันได้อย่างมากยี่สิบหกบาทนะ
อ๋อมันดีดขึ้นมารอบนี้ยี่สิบหกบาทนะคะ
ใช่มันดีขึ้นมาเนี่ยนะมันเดี๋ยวผมลากให้เลยนะมันยังไม่ผ่านนะมันจะเป็น downtrend line อยู่นะครับ
อ๋อ
แล้ววันนี้มันก็มาจ่อจ่อตรง downtrend line ละ
ยี่สิบหก อืมอืมยี่สิบห้าห้าสิบตอนนี้
อ่าเดี๋ยวผมดูให้นะครับตรงนี้มันมาชนพอดีนะ
เพราะสองตัวนี้จะเหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าไอไอตัวของอ่ามันเบรกนะแบบ break downtrend line เนี่ยมันขึ้นไปได้ที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ
ยี่สิบเจ็ดนะคะ ไอ บี แอล
อ่ามันเบรก
ถ้าหลังจากนั้นมันจะหล่นลงมาหรือเปล่าคะ
มันยังมันทำ new low นะ
มันนิว
คือหุ้นทำ new low แล้วเนี่ยเวลาเวลาอ่ ผมดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ในใน daily chart เนี่ยไม่มีสัญญาณกลับกลับตัวนะครับ ก็เรียกสัญญาณ divergence นะครับ อันนี้นักเทคนิคจะรู้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ตอนถ้ามันลงแรงๆเนี่ยเราเราเราดู
ค่ะ
weekly chart นะครับ
อืม
เราไปดูที่ อาร์ เอส ไอ ว่าตอนที่มันทำ low นะครับ และและ อาร์ เอส ไอ มันมันทำ low หรือเปล่า
ทำเปล่าตอนนี้พี่
มันยกสูงหรือเปล่าเนี่ยก็เรียก divergence นะฮะ
อืม
อันนี้เราเราต้องไปดูนะฮะ
อ๋อ
ถ้าดูให้เลยนะครับ
ค่ะดูดูให้เลย
ถ้าดูให้เลยก็คือว่าอ่ามันไม่ทำ divergence นะ
ค่ะ ก็ไปว่า
เดี๋ยวผมดูนิดนึง low นิดนึงไกลเลยนะครับ
ยืนใช่ไหมคะ
มันเคยทำ low ไว้ที่
สอง
นานมากเลยที่ยี่สิบสามบาทยี่สิบ
ค่ะค่ะ
นะครับ อาร์ เอส ไอ มันอยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับ
ค่ะ
แล้วครั้งนี้มันลงมาที่ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ
ค่ะ
นะฮะ มันทำ low ไม่เอ่ยยี่สิบสามมันทำ
โล
low นะฮะมันทำ
ค่ะ
low อาร์ เอส ไอ มันอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะฮะ อันนี้เขาเรียก divergence
ค่ะ
มันเป็นอาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวขึ้นไป
นั่นแหละ
ครับ
บายบายไปแล้ว
เป็นสัญญาณกลับตัวนะครับ อันนี้เป็น divergence ใหญ่เลยนะฮะเป็นสัญญาณกลับตัวนะฮะ
<laughs> มุบ บึ้มขึ้นไปเลยไหมคะตัวนี้
ก็ต้องผ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าในใน
ค่ะ
weekly chart วันนี้ปตทเป็นตัวเบรกนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
เบรกวันนี้ปตท break weekly chart นะครับ
อืม
อ่า จี ซี เบรกไปแล้วที่หกสามห้าสิบนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ตัวนี้จะ confirm นะฮะ จะ confirm นะครับ ที่อ่าเดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับของดีต้องใจเย็น
ค่ะค่ะ <laughs> บังคับพี่นิพนธ์ได้วัดเส้นให้
เอ่อจะดูนะครับใจเย็นใจเย็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าคือถ้าถ้าจะบอกว่ามันไปแล้วนะฮะวันนี้พูดได้ในในแง่ของ
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ Divergence ใน Weekly Chart นะครับ
ค่ะ
จะผ่านเนี่ยไม่ถึงว่าอ่ะมันไปแน่แล้วเนี่ยต้อง
ไป
ต้องยี่แปด
คือต้องไปแตะยี่สิบแปดไปแน่ๆ
ต้องใช่
ต้องยืนอยู่ตรงนั้น
ต้องผ่านยี่สิบแปดไปแล้วไปยืนเหนือสามสิบ
ใครรับ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ ถือต่อไปใช่ไหมคะ
ถือต่อไปแล้วไปลุ้นลุ้นยี่แปดนะฮะ
ลุ้นยี่สิบแปดนะคะ
เพราะมันไป weekly chart นี่มันหลาย week นะครับ
โอเค
มันก็จะดองแดงดองแดงดองแดงก่อนตอนนี้ผ่านผ่านยี่หกให้ได้ก่อนนะฮะ
อืม ค่ะค่ะกำลังผ่านอยู่ค่ะพี่
ยี่หกนะฮะยี่หกแล้วก็คือถ้าถ้าถ้าจะยันเลยเนี่ยก็คือรอบนี้ต้องวิ่งยี่สิบเจ็ดเลยยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดห้าตังค์นะฮะ
อืม ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดห้าตังค์
เออต้องวิ่งไปให้ถึงเลยถ้าจะกลับจริงแบบที่ม่อนว่านะ
เดี๋ยวจดไว้ให้ ค่ะ
นะครับเพราะว่าการมีสัญญาณ divergence เนี่ยก็คือมันบอกว่ามันขึ้นไปแล้วมันลงมาที่เก่าได้ใหม่แล้วค่อยขึ้นก็ได้
ค่ะ
ทำสัญญาณกลับตัวอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับคือตอนนี้มันมีสัญญาณกลับตัวแต่มันต้องกลับมาทำรูปแบบกลับตัวอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้มันยังไปอยู่ ค่ะค่ะ ก็รอให้มันไปสุดๆ
นะครับอาจจะเป็นกุมภาแล้วก็ค่อยวิ่งก็ได้
อ๋อ คุณพาก็ทุกคนก็กลับมาหมดน่ะ
ใช่แล้วค่อยวิ่งก็ได้นะครับ
ค่ะ
พอพูดลงมานานๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบไม่จำเป็นต้องรีบหรอก
ค่ะ รีบไปเมื่อไหร่ถูกเทกระจาดกลับมาเยอะ
นะครับ
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อเข้า
เออใช่
<laughs> เจ้าทั้งหลายก็ค่อยๆกัน
ทำนองนั้นทีนี้เรามาที่ที่เซ็ตก็คิดว่าเราเราให้ไว้แถวๆนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
หนึ่งสามหกหกใช่ไหม
หนึ่งสามหกหก
อ่าเราให้ไว้แถวๆเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้หนึ่งสามห้าศูนย์นั้นเราคิดว่าเป็นแนวต้านทางจิตวิทยาแค่นั้นเอง
ทะลุไปแล้ว
ไม่ได้มีไม่มีนัยยะสำคัญอะไร
ค่ะ
คือไม่ได้เป็นตัวเลขในทางเทคนิคอะไรอ่ะ
ค่ะ
คือหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์พันสี่นะฮะแต่พันห้าเนี่ยนะเป็นตัวเลขทางทาง physical นะฮะ
น่ากลัว
อ่าพันห้าเป็น physical ด้วยพันห้าเป็นตัวเลขกลมทางจิตวิทยาด้วยและเป็น physical ด้วยเพราะฉะนั้นผ่านยากนะฮะเป็นสองสองทางเลยทั้ง Fibo ก็พันห้านะครับ
<laughs> เพราะถือตั้งแต่ ใครถือพันหนึ่งไปขายที่พันห้าร้อยก็ได้กำไร
โอ้ถือฟิวเจอร์สัญญาเดียวก็รวยแล้ว
จริงเหรอ
เออรู้งี้
<laughs> รู้งี้
รู้งี้
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่รู้หรอกเอาเอาตังค์ไว้ก่อนแหละพี่
<laughs> รู้งี้รู้งี้ อ่า
ไม่รู้หรอกขี้เกียจรู้เอาตังค์
อ่าคราวนี้ในในหุ้นเนี่ยเราให้ไว้แถวนี้เราคิดว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็คือตลาดเปิดมาแล้วเปิด
ค่ะ
gap
ค่ะพี่
นะครับไปเปิด gap ไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วเคลียร์ไม่จบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้าตลาดเปิด gap นะครับที่หนึ่งสามสี่สี่จุดแปดสองตลาดเปิด ทำหนึ่งสามห้าจุดสามหกเพราะฉะนั้นไอ้ gap ที่เปิดอันเนี้ยมันบอกว่ามันจะต้องลงมาปิดคือเมื่อเช้านั้นพยายามที่จะลงไปปิดไม่ถึงบวกแค่สามจุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าฝั่งขายไม่ยอมฮะฝั่งขายยันไว้ไม่ให้ลง
อืม ค่ะ
ไม่ให้ลงก็ต้องตามเลยไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าแบบนี้ก็คือว่าถ้าตลาดจะไปไกลไม่ถือว่าพันสี่ พันสี่ร้อยห้าสิบที่พูดกันนะต้องลงมาปิดก่อนนะฮะ
ลงมาปิดที่เท่าไหร่คะ
ก็เนี่ยพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
พันสี่ร้อย
ซึ่งซึ่งจะปิดพรุ่งนี้ก็ได้นะฮะคือพรุ่งนี้อาจจะขึ้นไปพันพันเอ่อพันสามร้อยหกสิบใช่ไหมฮะพันสามร้อยหกสิบพันสามร้อยหกสิบห้าเนี่ยแถวๆเนี้ยแล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วลงเลยนะฮะแล้ววันศุกร์วันศุกร์ก็ลงไปปิดเลย
ค่ะ ค่ะ
ปิดที่พันพันสามร้อยสี่สิบสี่
จดไว้นะวันศุกร์พัน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าปิดอย่างนี้ก็จะวิ่งต่อไปพันสี่
พันสี่ร้อย
พันสามร้อยนี่ฮะ
โอ้ย สี่สี่เหมือนเดิมได้วันศุกร์อ่ะ
อ่าพันสามร้อยสี่สิบสี่
อ่ะ
ต้องเห็นพันสามร้อยสี่สิบสี่อ่ะนะฮะแล้วก็
ค่ะ ทุกท่านค่ะ อืม
ก็จะขึ้นต่อไปได้
ค่ะ ทุกท่านค่ะ สิ่งที่พี่นิพนธ์พูดถึงนะคะ ตัวเลข ทุกท่านจดไว้นะคะ จดไว้ตัวเลขที่เกิดขึ้นคืออะไรแล้วก็
ผมอธิบายว่าในทางใน
ก็วัดทางทางกราฟดูง่ายนิดเดียว
ใช่ก็คือว่า ถ้าคุณปล่อยไปพันสี่แล้วคุณลงมาปิดเนี่ยมันจะได้
พันสี่ปล่อยมาปิดขึ้นไม่ได้
แล้วจะลงมาปิดตรงเนี้ยมันลงมาหกสิบจุดเนี่ย
ค่ะ
พอลงมาหกสิบจุดเนี่ยคนเสียขวัญถูกไหมฮะ
ลงมาหกสิบจุดคนเสียขวัญ
เออแมงเม่าจะกลัวแล้วเพราะนั้นเอากลับไม่ได้ละเพราะนั้นถ้าคุณจะปิดเนี่ยคุณปิดซะ
ปิดที่เท่าไหร่ อีกที
ก็หนึ่งหนึ่งสามสี่สี่เนี่ยลงมาปิดซะ
หนึ่ง
วันศุกร์ก็ได้ก็
หนึ่งสาม สี่ สี่
ใช้เวลาพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลง
โอเค
ลงมาก็ลงมาที่พันสามร้อยห้าสิบใช่ไหมครับวันศุกร์ก็ตอนเช้าเปิดพันสามร้อยสี่สี่
ค่ะ นี่
แหย่หางลงมาแล้วก็วิ่งกลับเลยก็ได้
ทุกท่านง่ายๆ สิ่งที่พี่นิพนธ์พูดคือตัวเลขที่เกิดขึ้นกับทางด้านดัชนีหุ้นไทย
ใช่ถ้าจะปิดต้องรีบปิด
ค่ะ
นะฮะหรือว่าหรือไม่ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เปิดมาแล้วก็ลงไปปิดเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าคุณยิ่งขึ้นไปสูงแล้วคุณลงมาปิดเนี่ยมันจะกลับยาก
ค่ะ
คือไอ้ไอ้ที่จะฝันพันสี่อ่ะมันจะกลายว่าจบแถวนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับพออาจจะขึ้นไปพันสามร้อยแปดสิบแล้วลงมาปิดเนี่ยมันลงมาสี่สิบจุด
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบจุดเนี่ยเวลาเอากลับเนี่ยนะมันเอากลับยากนะ
ค่ะ ค่ะ สี่สิบ จุดอืม
นะครับ
ได้ค่ะ ง่ายมากกับเรื่องราวของการลงทุนตัวเลขนะคะ คือเราพูดถึงตัวเลขชัดเจนนะคะ เราไม่ได้ตีเส้นตีอะไรกับพี่นิพนธ์นะคะ
ครับ
ดิฉันชอบจดตัวเลขที่พี่นิพนธ์พูดถึง
ก็คือมันเป็นมันเป็น
หลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่กราฟที่พี่นิพนธ์โดจิแมนจิ
ใช่ พรุ่งนี้ไปเรียนพรุ่งนี้สอน
อ่ะ ไม่ไม่ค่ะพี่กำลังบอกเพราะว่าหลายท่านเองก็งงกับพี่มาก
พรุ่งนี้สอน
ตัวม่อนเองก็งงบางตัวนะคะ ก็เลยต้องจดตัวเลขเป็นสิ่งที่ยืนยัน จดไว้นะคะ
ครับ
ทุกท่านที่ฟังรายการดูรายการตอนนี้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเอ่อดัชนีไทยไปแตะตัวเลขตัวนี้ จะต้องเกิดอะไรนะคะ ก็จะได้เราจะได้แบบดูแลหุ้นของเราด้วยนะคะ
อืม ใช่ ใช่
ต้องต้องนิดหนึ่งนิดหน่อยจำนิดหน่อย
แต่แต่ในการใช้เนี่ยต้องเรียนนะฮะเพราะว่าเพราะว่าการการอ่านแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
สำคัญก็คือว่าแนวโน้มอะไร
อืมมันชัดดีง่ายดีด้วย
มันจะไม่เหมือนกันในการใช้
ค่ะ
candlestick เนี่ย
ค่ะ
ในในแท่งเขียวแท่งใหญ่ๆเหมือนกันหนึ่งแท่งเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ในแนวโน้มแนวโน้มขึ้นแนวโน้มลงแนวโน้ม
ค่ะ
sideway เนี่ยมันจะสื่อความหมายคนละแบบ
ค่ะ
เพราะนั้นต้องเรียนครับ
ค่ะ
ต้องเรียนแล้วให้เข้าใจนะครับว่าคืออะไรนะฮะ
ค่ะ ก็ก็
เล่นเซตเนี่ยมันก็ไม่ยากหรอกนะฮะ
ค่ะ
แต่เซตเนี่ยสำหรับคนที่เล่น future เพราะนั้นถ้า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 เราวิเคราะห์เซตมาแบบนี้ฟิวเจอร์เนี่ยวันนี้ถือต่อก็ได้นะฮะแล้วพรุ่งนี้ถ้า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
future ไม่เคลียร์ high เปิดมาตอนเช้าไม่เคลียร์
ค่ะ
high คุณก็ปิดเลย
ค่ะ
พอเราลองมาตั้งแต่เราอาจจะลองเมื่อเช้าก็ได้ที่เมื่อเช้าเห็นไหมครับพอเปิด gap แต่ future ลงไปปิด gap นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อเช้าใคร long นะครับเก้าเก้าหนึ่งห้าจุดเจ็ดก็ได้ทุกคน
จุดเจ็ดอ๋อใช่ที่ที่พี่บอกถ้าเปิดยืนตรงนี้
ใช่คือมันเปิด gap ไงแล้วมันต้องลงไปปิดมันก็ปิดปิดแล้วขึ้นแต่ตัวเซ็ตจะไม่ปิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะอ๋อ
แต่ future ปิดนะฮะ
ค่ะพี่
ปิดปิด gap อ่าเคลียร์เรียบร้อยก็ก็เหมือนที่เราบอกว่าก็จะไปที่ประมาณเก้าสองห้าอย่าง report ต้องอ่าน
เคลียร์เรียบร้อยแล้วไปแน่ เก้าสองห้าอู
report ตอนเช้าด้วยนะครับเพราะตอนนี้ที่พูดในขณะที่พูดอยู่เนี่ยไม่ได้ดูละเอียดนะฮะ
้ ค่ะ ค่ะค่ะพี่
แต่ตัวแนวต้านแรกเนี่ยคือเก้าสองห้า
ค่ะ เก้าสองห้าแนวต้านแรกสุดยอด
อ่าเก้าสองห้านะครับ
ซีรีส์ Z นะคะ
ใช่ซีรีส์เราพูดถึงซีรีส์ที่เราเล่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือเก้าสองห้านะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นใครลองมาก็ถือต่อแต่ใครจะลองแถวนี้นะครับ
อย่า
ก็ต้องระวังละ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเซ็ตเนี่ยมันมันมันมาชน
ค่ะ
แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะนะครับมันอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ก็ได้
โอเค
นะครับ
อืมก็หลายๆค่ะ
ส่วนหุ้นก็ต้องเลือกดู
ค่ะ
เลือกดูอย่างวันนี้เราเห็น เอส ซี บี เค-Bank ลงอาจจะซื้อก็ได้
จริงเหรอ
ซื้อตัวที่ลง
เคแบงก์ตอนนี้ลงไปสองบาท เอส ซี บี ลงไปสองบาทซื้ออะไรดีคะ
ก็ซื้อได้ไง ก็ซื้อตัวลงตัวขึ้นเนี่ยอย่าไปซื้อ
ก็ก็ทั้ง เอส ซี บี กับ เคแบงก์เอาสองตัวเลยเหรอคะ
ใช่ ก็ซื้อสองตัวซื้อซื้อสองร้อยหุ้นก็ซื้อตัวละร้อยหุ้นเออ
ตัวละห้าร้อยหุ้น <laughs> ตัวละห้าร้อยหุ้น
เออซื้อตัวห้าร้อยหุ้นก็ซื้อ
แล้วมันจะขึ้นเหรอคะพี่มันขึ้นมาหลายวันแล้วนะ
เอา เอาพวกนี้ไอ้ตัวที่ขึ้นอย่าง บี บี แอล มันขึ้นใช่ไหมครับ
อาจจะลง
มันก็จะลง
อ๋อ
มันจะสลับเนี่ยไอ้ถามพรุ่งนี้จะเอาอะไรขึ้นพรุ่งนี้เนี่ยปตทเบรกมาแล้วเพราะนั้นพรุ่งนี้เอาปตทขึ้น
อ่าสักร้อยหุ้น ค่ะ
ในกลุ่มปตทพรุ่งนี้ขึ้นต่อตอนเช้าได้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะอืม
นะครับ ส่วนส่วนอ่า ส่วนดีแท็กชน
ดีแท็กจะ
ดีแท็กชนนะครับ
อืมอืมชนแนวต้าน
ชนละชนเก้าสิบเอ็ด
ค่ะอ๋อมามาเก้าสิบเอ็ดแล้วเนาะ
เขาต้องให้เกียรติต้องย่อนะฮะ ส่วนแอดวานซ์เนี่ยก็คือสามารถวิ่งต่อไปได้
ค่ะ
นะครับแต่เรามาอ่านเนี่ยอ่านหุ้นทีละตัวแล้วเราก็ดูว่าเออเซ็ตมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าเนี่ยน่าจะขึ้นต่อได้เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเราดูอย่างยุโรปเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ไม่ได้เปิดไม่ไม่ได้บวกแรง
ค่ะ
แล้วก็เยอรมันทำ new high
อ๋อ
นะครับแบบนี้แสดงว่าไม่มีต่างประเทศกวนนะฮะ
ค่ะ
ห้างเส็งก็ไม่ได้เปิดรุนปิดรุนแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ขึ้นแต่เราเนี่ยขึ้นแบบว่า
อืมอืม ค่ะ
พูดถึงว่าขึ้นเยอะนะ
อืม
ขึ้นเยอะนะครับ
ค่ะ
ขึ้นเยอะแต่วอลุ่มไม่ได้เวอร์มากนะครับ
ค่ะค่ะก็สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในมุมมองของคุณนิพนธ์ตามกราฟตามเทคนิคนะคะคุณผู้ชมนักลงทุนสิ่งที่เราพูดกันตอนนี้คือเรามองภาพเทคนิคแบบง่ายฟังฟังตัวเลขกันไว้นะคะบางท่าน
คือเรา เราใช้วิธีที่เรามีหุ้นสี่สิบตัวนะครับแล้วเราตามกราฟหุ้นสี่สิบตัวเนี่ยทุกวัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าจังหวะไหนจะซื้อตัวไหนขายตัวไหน
ค่ะเอา
คือเราไม่ไปเล่นหุ้นมั่ว
จ้าจ้า
นะครับทำนองนี้นะครับ
<laughs> แหมเอาหุ้นบูชีฟกันอย่างเดียวอ่ะพี่แล้วเอ่อตอนนี้เองงานสัมมนาของเราคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมชัดเจนเราก็ได้ฉลองหุ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดแล้ว เราเอาแค่นี้แหละ
อ่าใช่ อาจจะมีแถมก็ได้
มีแถม
อาจจะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เป็นไปได้หมดนะ
เอามาใครจะไปแถมกัน
อาจจะมีแถมให้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่อาจจะเป็นวันที่ไปนั่งคุยกันว่าใครมีหุ้นอะไรบ้าง
อ่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องทำยังไงกับมัน
ค่ะ
อ่านได้หุ้นซองที่คนเตรียมไว้ปรากฏว่าถึงเป้าหมดแล้วทุกคน ใช่ <laughs> ไหม
<laughs> ค่ะ
ก็เป็นไปได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่ไปนะก็คือว่า ผมคิดว่าในปีน่ะจะมีวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเป็นน่าจะเป็นวันเดียวที่ที่ได้เจอผมนะ
ค่ะ
เพราะในงานสัมมนาผมในปีหนึ่งผมจัดประมาณสักยี่สิบครั้งเนี่ยไม่ไม่ถึงตัวนะฮะว่าคนเยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็วันม่อนเนี่ยก็คือก็จะเปิดเปิดให้นะฮะ
ตัวต่อตัวเลยนะคะแต่ต้องจองไว้เลยนะคะตอนนี้มีกรุ๊ปจองกับพี่นิพนธ์พอสมควรแล้วนะคะ
ใช่ อ่าถ้าคือโรงแรมเนี่ยไม่ทราบว่าเขามีมีห้องรับรองไหม
มีมีจัดห้องรับรองจัดแอร์จัดน้ำผึ้งผสมมะนาว
มีห้องรับรองแล้วก็ใช้ห้องนั้นเป็นเป็นห้องที่จะไปคุยส่วนตัว
ค่ะ
นะครับก็จะดีมาก
อืม
นะครับ
ได้ค่ะพี่ก็กับพี่นิพนธ์นะคะคุณผู้ชมนะ
นะครับ เอาพอร์ตถือพอร์ตมาเลยนะฮะใครติดพอร์ตหรือใครติดปัญหาอะไรจดเขียนมาเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
จะได้ไม่อ้ำอึ้งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอบได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
เคลียร์ให้จบเลยนะฮะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวจะเอาไม้ไปอันหนึ่งไหมก็เรียกไม้ตะพดนะเคาะเคาะนิดหนึ่งเคาะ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 
ทำไมเขา <laughs> ค่ะ
เคาะนะครับ
ค่ะค่ะ
เคาะแล้วก็จะได้หายนะฮะ
ค่ะ
จะได้ลงทุนกำไร
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับคือต้องเคาะเคาะแล้วหายนะฮะ
เพราะว่าวิชาของพี่นิพนธ์หลายๆท่านเองก็ประสบความสำเร็จนะคะกับข้อมูลที่ได้มีการพูดกันทุกวันตอนนี้นะคะ
มันมันมันยังไงมันเป็นวิชาทางการเงินนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นนะวันที่สามสิบมันจะขึ้นสัปดาห์นี้จะขึ้นไม่มีเหตุผลนะ
อืม ค่ะ ไม่ต้องใช้เคล็ดลับวิชาอะไร
คือมันมีหมดแต่ที่ผมบอกไม่มีเหตุผลเนี่ยเพราะคนไทยอ่ะชอบเชื่อเรื่องไม่มีเหตุผล
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจิตวิทยาที่ผมใช้ก็คือสัปดาห์หน้าหุ้นมันจะขึ้นขึ้นไม่มีเหตุผลแต่ผมจะมาอธิบายเหตุผลตอนหลัง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ถ้าวันหนึ่งทุกคนมีเหตุผลกับผมแล้วเลยนะผมจะอธิบายว่าหุ้นมันจะขึ้นเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
ผมจะไม่บอกว่าขึ้นหุ้นขึ้นอะไรนะ
ค่ะค่ะพี่
แต่ผมจะบอกว่าเหตุที่หุ้นมันจะขึ้นเนี่ย
อืม
เพราะเรื่องอะไร
ค่ะค่ะ
อันนี้คือการวิเคราะห์หุ้นฮะ
อ่าแล้วเราก็ฟังให้เป็นวิชาความรู้แล้วเราสามารถตัดสินใจได้
นี่คือนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์นะ
ค่ะ
นักวิเคราะห์ต้องพูดบอกว่าหุ้นจะขึ้นเพราะอะไร
ค่ะ
นักวิเคราะห์จะไม่มาอธิบายว่าหุ้นขึ้นมาเพราะอะไร
ค่ะ
นั่นผู้สื่อข่าวนะฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ต้องต้องแยกตัวให้ถูกนะครับ
ค่ะค่ะเอาล่ะก็พรุ่งนี้ขึ้นต่อนะ
พวกนี้ตอนเช้าขึ้นต่อฮะ
อืมอืม
ตอนบ่ายไม่แน่
ค่ะค่ะ โอเค
<laughs> ตอนบ่ายอาจจะลงก็ได้นะครับ
สุดยอดนะคะพี่นิพนธ์ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ